โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมFlukeGunเอง วันนี้อัปเดต patch 2.4 เรียบร้อยของ Genshin Impact นะครับผม วันนี้เราจะมาเปิดตู้Xiaoกัน ถ้าไม่ได้ ปิดไลฟ์ โอเคแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่างแรกที่เราต้องทำเลยนั่นก็คือ ผมขออนุญาต ใช้เวลากับ Google แป๊บหนึ่ง โอเค เข้าเรียบร้อย โอเค ได้ละ ทีนี้เราก็จะมีเงินซื้อเครื่องฉิงกันแล้วนะฮะ แต่ก่อนอื่นเรายังไม่ซื้อเครื่องฉิงตอนนี้ เก็บไปก่อน เราจะมาเปิดตู้พระเอกของเรา ตู้วิถี อันนี้ตั้งเป็นพิวเดียนเจดไว้เผื่อนะฮะ แล้วเราก็จะมาค่อยๆกดกันเลยเพื่อความลุ้น ไป10โลแรก ไม่ออก ขอยุนจีนหน่อยก็ดีอยากได้ อ้าวไม่ได้ดูเลยอ้าว มึงทำมันลงไปพวกมึงทำมันลงไปเอาหนึ่งนะโอเค เอากลับมาก่อนเอากลับมาก่อนเมื่อกี้มันได้ตัวอะไรวะไม่ ประวัติดูไม่ได้ด้วยเดี๋ยวไปดูย้อนหลังแล้วกันเอาเป็นว่าเราสุ่มไปละ10โลแรกโอเคต่อ ไม่ออกหนิงกวงโอเคไม่เป็นไรมี Sacrificial Bow มาหน่อยก็ดี ไม่ออก ชงหยุน เราเหลือเท่าไหร่เหลืออีก20โลเฮ้ย งวยกูบ้างก็ได้นะ Dude yes โอ้ได้ C แสดงว่าตอนแรกเราได้ยุนจินสุดท้ายละ Dude โอเค ไม่ยอมไม่ยอม20โลกูไม่ยอม มานี่ นี่ด้วย ทำไมไม่รู้แต่ มา Come on โอ้โห โอ้ โอ้โห อีกโลหนึ่ง อีกโลหนึ่ง ขอลองเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห ผิดหวังนิดหน่อยวะทุกคน เราว่าชักแม่งแล้วกัน40โลไปมันไม่ได้หรอกจริงๆแต่อย่างนั้นก็ได้ยุนจินมาว่ะ โอเคผมจะไม่เร่งผมจะไม่เร่งแล้วกันได้ยุนจินลดคูลดาวเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน โอเค เราไปดูหน้าจดหมายรู้สึกว่าเขาจะนี่ไงชดเชยอีก2เม็ด เพราะปิด2รอบแต่อันอื่นเนี่ย เฮ้บอยเดี๋ยวไม่มีใครซื้อบ้างโปรโมชั่นเลย39วันซื้อไปเลย นี่ไง ไม่มีผมไม่มีเครื่องฉิงนะแต่ ยังไงก็เปิดอยู่ดี ดูดิทุกคนดูสิ น่ารักนะเนี่ยดูดิมันมีอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนด้วยแน่ๆเลยคือตรงเปียเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรตรง หน่อไม้เรียกหน่อไม้แล้วกันมันเปลี่ยนนะทุกคนถึงไหมมันดูเหมือนหูแมวเลย น่ารักอ่ะดูดิเท่น่ารักด้วย โอ้ โอเคก็ มันประมาณนี้การสุ่มตู้เสี่ยวของผม พักดีกว่าก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ขอให้โชคดีกับการสุ่มตู้เสี่ยวกับ Shenhe แล้วก็ตู้คารามิตี้ครับผมวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย